รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาโรงเรียนไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
กราบสวัสดีครับ ผมนายสุริยาหวานเหนือ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างแป้นดอนนาแพง เป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2522 ที่จังหวัดมหาสารคาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามไปบรรจุเป็นครูใหญ่ครั้งแรกใน <coughs> วันที่ 10 ธันวาคม 2537 นะครับ ณ โรงเรียนบ้านเหล่านกชุม อำเภอหนองสองห้องจากนั้นก็มาสอบเรียนตำแหน่งจากครูใหญ่ มาเป็นอาจารย์ใหญ่ โดยเป็นอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนบ้าน หนองดูดอนเปือยวันที่ 3 พฤษภาคม 2540 ก็ได้เป็นผอ.ในปี 2543 ชีวิตราชการหลังจากนั้นก็ย้ายเรื่อยๆนะครับ บ้านคำป้อมก็ไปที่โรงเรียนบ้านโคกโพระยะหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็ ย้ายมาลงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสังแป้นดอนแพง ในปี 2554 นะครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับ กับผมนายสมทรงปัจจวงศ์ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตับเต่านะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสดีๆนะครับ ที่จะได้แสดงความคิดเห็นและก็ความรู้สึก ให้ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆได้รับทราบนะครับ ประวัติของตัวผมเองนะครับ ผมเกิดวันที่ 24 ตุลาคม 2502 นะครับ ประวัติการศึกษานะครับ จบปริญญาตรีเกษตรศาสตร์ แล้วก็จบปริญญาโทเอกบริหารการศึกษานะครับ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก็ ชีวิตในการรับราชการนั้นนะครับ ก็รับราชการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2523 นะครับ จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนแรกนะครับที่ได้เข้ารับราชการก็คือที่โรงเรียนชุมชนบ้านหัวขัว อำเภอเปน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่หลายโรงเรียนนะครับ ส่วน ชีวิตในการรับราชการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษานั้นนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ปี 2533 นะครับ เป็นผู้ช่วย อาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านหัวขัว แล้วก็ ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่นะครับ ที่โรงเรียนบ้านโนนกระยอมกุดล่อ เมื่อปีพ.ศ. 2534 ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต่อจากนั้นก็ได้ เปลี่ยนสายงานนะครับ ไปเป็นผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภออยู่ 2-3 อำเภอนะครับ จนในที่สุดนะครับ ก็ต้องกลับมารับราชการเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการที่โรงเรียน บ้านโศกนาคนะครับอำเภอไปน้อยจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนนะครับ จนถึงปัจจุบันก็เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองตับเต่านะครับ ในชีวิตการรับราชการนั้นนะครับ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ ประสบผลสำเร็จในอาชีพการรับราชการไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งครูสายผู้สอนตำแหน่งผู้บริหารซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่มาหลายโรงเรียนนะครับ มีผู้ที่ นิยมชมชอบนะครับ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนั่นก็คือดร.สายันพาน้อยนะครับ ท่านอิสระซื่อสัตย์ซึ่งตัวกับผมเองก็ได้นำประสบการณ์เหล่านี้นะครับ มาเป็นแบบอย่างมาเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติหน้าที่ จนถึงทุกวันนี้นะครับ
ผมนายอนุชากองเกิด ตำแหน่งปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสว่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2ขอกราบเรียนเกี่ยวกับประวัติของตนเองพอสังเขป บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอหนองสองห้อง การศึกษาเบื้องต้นระดับประถมศึกษาป.1 ถึงป.4 จบจากโรงเรียนบ้านสำโรงอำเภอหนองสองห้อง ประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 7 ที่โรงเรียนหนองเม็กมิตรประสาท แล้วสอบบรรจุเข้ารับราชการครูในปี 2521 บรรจุครั้งแรกครูหนึ่งที่โรงเรียนบ้านหนองคองหนองทุ่มอำเภอหนองสองห้องต่อมาจึงได้ไปทำการสอบแล้วก็ไปบรรจุผู้บริหารในตำแหน่งครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านคำน้อยอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นย้ายมาที่อำเภอบ้านไผ่ โรงเรียนบ้านสว่างตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปัจจุบัน ปีนี้ เป็นปีสุดท้าย ของชีวิตรับราชการ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแต่เป็นกำลังแรงใจให้กับน้องๆ เพื่อให้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ ให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไป เพื่อสังคมและประเทศชาติของเราขอขอบคุณครับ
ขอฝากน้องๆหรือว่า ลูกๆนะครับที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ขอฝากว่า ในการบริหารราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นนะครับมีทั้งเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ จะใช้ทั้งสองอย่างเพื่อที่จะบูรณาการให้การดำเนิน ชีวิตในการรับราชการแล้วก็การบริหารโรงเรียนประสบผลสำเร็จนั้นนะครับจะต้องอาศัยความร่วมมือจากชุมชนจากคณะครูและก็ประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนนั้นนะครับเป็นตำแหน่งที่ผอ.สมทรงปัจจวงศ์นี่แหละมีความภูมิใจมากที่สุดนะครับที่ได้มาช่วยเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆจะช่วยพัฒนาการศึกษาของชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ
ก็ขอสุดท้ายก็ขอฝากว่า ลาภยศเป็นเช่นเมฆหมอก ได้รับนับเป็นวาสนา สูญเสียถือเป็นชะตา สิ่งที่ได้มา ถือว่าเป็นบุญ ขอบคุณครับ